สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการค่ายส่งเสริมและพัฒนาอัจฉริยภาพ ทางด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์จังหวัดแพร่ ซึ่งในครั้งนี้นะครับ นักเรียนค่ายรุ่นที่ 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของจังหวัดแพร่ ได้เข้าร่วมโครงการจัดนิทรรศการนำเสนอโครงงาน ของนักเรียนค่ายส่งเสริมและพัฒนาอัจฉริยภาพ ทางด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ รุ่นที่ 2 กลุ่มจังหวัดภาคเหนือ เมื่อวันที่ 21 ถึง 23 มกราคม พุทธศักราช 2555 ที่ผ่านมา บรรยากาศภายในงานนั้นจะเป็นอย่างไร นักเรียนค่ายรุ่นที่ 2 จังหวัดแพร่ จะใช้ความรู้ความสามารถนำเสนอโครงงานออกมาเป็นอย่างไร เชิญรับชมได้เลยครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในการเข้าร่วมโครงการค่ายส่งเสริมและพัฒนาอัจฉริยภาพ ทางด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์จังหวัดแพร่ ของนักเรียนค่ายรุ่นที่ 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จังหวัดแพร่ ที่ได้จากการคัดเลือกนักเรียนนับร้อยคนในจังหวัดแพร่ ให้เหลือเพียง 30 คนเท่านั้น ค่ายอัจฉริยภาพจังหวัดแพร่ ได้มีการฝึกฝนความรู้ความสามารถในการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ โดยมีวิทยากรจากโรงเรียนต่างๆ ในจังหวัดแพร่ เป็นผู้ให้คำแนะนำการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ และในครั้งนี้นักเรียนค่ายอัจฉริยภาพในจังหวัดแพร่ ได้เข้าร่วมโครงการนิทรรศการนำเสนอโครงงาน ของนักเรียนค่ายส่งเสริมและพัฒนาอัจฉริยภาพทางด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ รุ่นที่ 2 กลุ่มจังหวัดภาคเหนือ ระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 มกราคม พุทธศักราช 2555 ณ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ โดยพิธีเปิดมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ยุวดี นาคะพดุงรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์กล่าวทักทายและแนะนำโครงการ
จากประสบการณ์ของนักเรียนก็คือได้เข้าโครงการนี้ตั้งแต่ม.1 แล้วก็มีกระบวนการต่างๆ ซึ่งก็เป็นกระบวนการเสริมหลักสูตรนะคะ ที่กล่าวมาแล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นการฟังบรรยาย ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาดูงาน หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเชิญผู้ทรงคุณวุฒิมาให้ความรู้ในบางหัวข้อ หรือไปเยี่ยมชมศูนย์ปฏิบัติการต่างๆ หรือว่าทำปฏิบัติการ อันนั้นก็คือฉบับกระเป๋านะคะ ที่เราพยายามที่จะฝึกฝน จนกระทั่งมาจบที่โครงงานวิทยาศาสตร์ ซึ่งก็เป็นปีสุดท้ายก็คือปีม.3 นะคะ แล้ววันนี้นี่เองจะจบกระบวนการได้นะคะ ทักษะกระบวนการหรือว่าการทำโครงงานวิทยาศาสตร์นั้นท้ายที่สุดเราจะต้องนำเสนอบอกคนอื่นว่าเราคิดอะไร เรามีโจทย์อะไร เราไปค้นคว้าอะไร เราทำการทดลองอะไร เราได้ผลอะไร เราตีความหมายยังไง แล้วเราจะวิพากษ์วิจารณ์ผลการทดลองยังไง เราได้ผลอย่างนี้แหละ ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่เราภูมิใจในความพยายามของพวกเรา
ภายหลังจากพิธีเปิดเสร็จสิ้น นักเรียนค่ายส่งเสริมและพัฒนาอัจฉริยภาพทางด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์จังหวัดแพร่นำเสนอโครงงานภาคบรรยาย ได้แก่ สาขาวิทยาศาสตร์ประยุกต์ สาขาเคมี สาขาชีววิทยา รวมทั้งการนำเสนอโครงงานในรูปแบบโปสเตอร์ตามจุดต่างๆ
ครับสำหรับค่ายสุดท้ายขององค์การส่งเสริมและพัฒนาอัจฉริยภาพ ทางคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ของกระผมนะครับ ผมคิดว่าการจัดค่ายครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะสั้น แต่ก็เป็นค่ายที่ได้รับความรู้มากมายทำให้เราได้รู้วิธีการทำงานของโครงงานกลุ่มอื่น ๆ หลาย ๆ กลุ่ม เป็นการแชร์ความรู้ไปในตัวครับ
ก็ในการมาเข้าค่ายครั้งนี้นะครับ ก็ได้เปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ความรู้เกี่ยวกับการทำโครงงานกับ นักเรียนค่ายอื่นๆจากจังหวัดอื่นๆนะครับเราก็วันนี้นะครับก็ได้ฟังบรรยายจากอาจารย์จากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์แล้วก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ก็ได้ความรู้กับทางวิทยาศาสตร์เยอะเลยครับ
สำหรับค่ายนี้นะครับที่ นอกจากจะให้ความรู้แล้วยังให้สาระความบันเทิง ให้ความรักความอบอุ่นแก่ผมนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทางโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์โรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่นะครับ ที่ได้ เปิดโอกาสให้ผมนะครับ ได้มาเรียนรู้ในครั้งนี้ครับ
ในส่วนของภาพรวมการนำเสนอโครงงานนะคะในรูปแบบทั้งโปสเตอร์ แล้วก็ในส่วนของการบรรยายแบบ oral presentation นะคะของนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะใน2วันนี้ โดยภาพรวมแล้วในส่วนของ โครงงานนะคะค่อนข้างที่จะน่าสนใจในเชิงที่ว่า ในบางส่วนของโครงงานเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้จริง ในส่วนของโครงงานของนักเรียนในจังหวัดของจังหวัดแพร่วันนั้นครูได้มีโอกาสเป็นคณะกรรมการในการตรวจโครงงานของการนำเสนอโครงงานในส่วนของภาคบรรยายนะคะของจังหวัดแพร่ก็คือโครงงานเกี่ยวกับเครื่องปั่นด้ายครูเห็น น้องที่เขาทำเขาค่อนข้างที่จะมีความตั้งใจแล้วก็การนำเสนองานที่ค่อนข้างที่จะออกมาได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยทีเดียว จะสังเกตเห็นได้ว่าน้องเขาสามารถทำได้จริง และมีความตั้งใจแล้วก็ทำให้ครูคิดว่าในโครงงานตรงนี้ค่อนข้างที่จะเห็นได้ว่าสามารถจะอาจจะจดลิขสิทธิ์ได้เลยด้วยซ้ำว่าเขาสามารถที่จะสร้างเครื่องปั่นฝ้ายนี้มาแล้วสามารถที่จะนำไปให้ชุมชน หรือว่านำไปเผยแพร่ต่อชุมชน ให้ชาวบ้านเขาสามารถใช้เครื่องปั่นฝ้ายอันนี้ได้จริงๆนะขอชื่นชมในส่วนของโครงงานของเครื่องปั่นฝ้าย ของน้องในจังหวัดแพร่
โครงการค่ายส่งเสริมและพัฒนาอัจฉริยภาพทางด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ในรุ่นที่ 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของจังหวัดแพร่ ได้ประสบผลสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป จะเหลือเพียงค่ายส่งเสริมและพัฒนาอัจฉริยภาพ ด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ รุ่นที่ 3 ดำเนินการจัดกิจกรรมต่อไป จนเสร็จสิ้นในปีการศึกษา 2555 และที่ท่านผู้ชมได้รับชมผ่านไปนั้น คือประมวลภาพกิจกรรมการนำเสนอโครงงานของนักเรียนค่ายอัจฉริยภาพรุ่นที่ 2 จังหวัดแพร่ และต่อจากนี้ไปนักเรียนค่ายรุ่นที่ 2 ก็จะกลับมาเป็นพี่เลี้ยงค่าย หรือเป็นพี่สตาฟของเรานั่นเองสำหรับค่ายนี้ขอให้น้องๆทุกคนเก็บเกี่ยวความรู้ให้เต็มที่ และสนุกไปกับค่ายของเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียว ยังรอฉันแค่คนเดียว เธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือเปล่า เธอยังดูรูปเราใบเดิมๆอยู่หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียว ยังรอฉันแค่คนเดียว เธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอกให้รู้ที